สวัสดีตอนเช้า สุขสันต์วันอาทิตย์ สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรง บุญรักษาพระคุ้มครอง สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาทำหุ้นกันบ้านกันต่อนะครับ วันนี้นำเสนอหุ้น STECH ชื่อย่อหุ้น STECH บริษัทสยามเทคนิคคอนกรีตจำกัดมหาชน STECH คือผู้ผลิต และจำหน่ายผลิตภัณฑ์คอนกรีตอัดแรงชั้นนำของประเทศ ชื่อเว็บไซต์ก็เป็นเหมือนหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ อย่าไปจำสับสนกัน STEC นี่เป็นเครื่องหมายการค้า ส่วนชื่อหุ้นคือตัวนี้ครับ STECH ลักษณะธุรกิจของหุ้น STECH บริษัทสยามเทคนิคคอนกรีตจำกัดมหาชน ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์คอนกรีตอัดแรงภายใต้เครื่องหมายการค้า STECH สะกดด้วย STEC นะครับ ได้แก่เสาเข็ม เสาไฟฟ้าเป็นต้น และให้บริการขนส่งผลิตภัณฑ์ และบริการตอกเสาเข็ม รวมทั้งให้บริการรับเหมาก่อสร้างที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจหลักของบริษัท บริษัทตั้งอยู่แขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร อย่าจำสับกันกับหุ้นตัวนี้นะครับ ข้อมูลของบริษัท STECH ซึ่งจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง วัสดุก่อสร้าง STECH มีค่า พี อี สิบสี่จุดหกเจ็ด พี บี วี หนึ่งจุดหนึ่งห้า ปันผล หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ เอ หกจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี แปดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดี อี Ratio ศูนย์จุดเก้าหก อี พี เอส ศูนย์จุดศูนย์สาม เบต้า ศูนย์จุดสามเจ็ด ข้อมูลของบริษัทก็เป็นปกติดีครับ ที่น่าสังเกตก็คือค่าเบต้า ศูนย์จุดสามเจ็ด ความผันผวนของราคาเมื่อเทียบกับเซ็ตแล้วนี่ก็น้อยมาก ดี อี Ratio ก็แสดงถึงบริษัทมีหนี้เป็นจำนวนไม่มาก ยังไม่ถึงหนึ่งเท่า อี พี เอส ก็พอใช้ได้ครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ค่า พี อี ก็ยังไม่แพง ราคาปัจจุบันก็เกินกว่าบุ๊กไปนิดหน่อย ปันผลก็พอมี แต่ค่อนข้างน้อย อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี เกินกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้ว ก็ถือว่าพอใช้ครับ ผลประกอบการของ STECH บริษัทมีทุนจดทะเบียน เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท เข้าตลาดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าตลาดมาด้วยราคา ไอ พี โอ สองบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ ราคาพา หนึ่ง บาท จำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อย สามพันเจ็ดร้อยสอง คน เป็นข้อมูลเมื่อ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก คิดเป็น Free Float สี่สิบสี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ เข้าตลาดมาปีแรก ก็สามารถทำกำไรเพิ่มขึ้นจากกำไร เก้าสิบสี่ ล้านเพิ่มมาเป็น หนึ่งร้อย ล้าน เพิ่มขึ้น หกจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไตรมาสที่หนึ่ง เมื่อเทียบกับไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำไรก็เพิ่มขึ้นนะครับ จาก ยี่สิบสอง ล้านเป็น ยี่สิบสี่ ล้าน เพิ่มขึ้น ห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ กราฟใน สอง ปีแรก ผลประกอบการดูดีครับ มีการจ่ายปันผล ปี หกห้า จ่ายเป็นเงินปันผล ศูนย์จุดศูนย์ห้า บาทต่อหุ้น ปี หกหก จ่ายเป็นเงินปันผล ศูนย์จุดศูนย์สองหกศูนย์ บาทต่อหุ้น ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ไปเมื่อ สิบสี่ มีนาคม จ่ายปันผลไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อ สิบเก้า พฤษภาคม บริษัทยังไม่มีการเพิ่มทุนยังไม่มีการออกวอร์เรนต์นะครับ ราคาหุ้นปัจจุบันแพงกว่ามูลค่าจริง หนึ่งจุดหนึ่งห้า เท่า มูลค่าหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า บาท ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สองบาทแปดสตางค์ กราฟใน Time Frame Week เข้าตลาดมาเดือนแรก ก็ปิดด้วยแท่งเทียนสีแดง สี่ วีคติดต่อกันเลยนะครับ ลงมาทำฐานบริเวณ สองบาทสามสิบหก สตางค์ สร้างฐานบริเวณนี้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นก็ rebound กระเด้งกลับตัวเป็นขาขึ้น ผ่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถขึ้นไปทำ high สูงสุดได้ที่ สามบาทยี่สิบ สตางค์ หลังจากนั้นก็วกกลับมาเป็นขาลง แล้วก็หลุด low ประมาณต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ลงมาปรับฐานเตี้ยที่สุดที่ราคา หนึ่งบาทเก้าสิบสาม สตางค์ ประมาณเดือนกรกฎาคมของปีที่แล้ว จากนั้นก็ rebound reversal กลับตัวขึ้นไปทะลุแนวต้าน สองบาทสามสิบสอง สตางค์ ทะลุขึ้นไป สองบาทสี่สิบ แต่ยืนราคาไม่ได้ วกกลับลงมาสะสมกำลังแต่ก็ไม่หลุด low ที่ หนึ่งจุดเก้าสาม บาท แล้วก็สวิงขึ้นไปใหม่ ไปชนแนวต้านที่ สองบาทสามสิบสอง สตางค์อีก สอง ครั้ง ถอยกลับลงมา มีการ rebound ขึ้นไปที่ สองบาทยี่สิบ ถอยกลับลงมาแล้วก็ rebound ขึ้นไปอีก จนปัจจุบันกราฟมาพักตัวอยู่ที่ราคา สองบาทแปด สตางค์ แท่งเทียนใน Time Frame Week ก็ปิดด้วยแท่งเทียนสีแดงครับ ขยายใหญ่ขึ้นมาเป็น Time Frame Day ก็เป็นการโฟกัสเฉพาะจุด แต่ถ้ากลับไปดูใน Time Frame Week ก็จะเห็นว่ากราฟทำ sideway อยู่ที่ราคาฐานต่ำสุด หนึ่งบาทเก้าสิบสาม กรอบข้างบนอยู่ที่ สองบาทสามสิบสอง ก็อยู่ในกรอบนี้มาได้ หนึ่ง ปีแล้วนะครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี แต่หุ้นก็ไม่ได้ dilute นะครับ ปิดเป็นแท่งเขียวด้วย แล้วก็เป็นต้นเทรนขาขึ้นพอดี สามารถดีดขึ้นไปทำ high สูงสุด ชนแนวต้าน สองบาทสามสิบสอง พอดีเลย หลังจากนั้นก็ลงมาพักตัวที่บริเวณเส้นแนวรับ สองบาทสิบหก แล้วก็ rebound ขึ้นไปอีกชนแนวต้าน สองบาทสามสิบสอง อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ร่วงกลับลงมาอยู่เหนือแนวรับ สองบาทสองสตางค์ พอถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมก็มีการประกาศงบไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หุ้นก็มี dilution เล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรมาก ราคาหุ้นก็ดีดตัวขึ้นไป ทะลุแนวต้าน สองบาทสิบหก สตางค์ ขึ้นไปถึง สองบาทยี่สิบสอง สตางค์ แล้วก็ถอยกลับลงมา มาชนแนวรับ หนึ่งบาทเก้าสิบเก้า แล้วก็ rebound กลับขึ้นไป ชนแนวต้าน สองบาทสิบหก แล้วก็ถอยกลับลงมาอีก สองวันสุดท้ายนี่ อยู่ในช่วงของ SET rebound ทะลุ หนึ่งพันห้าร้อย จุด ราคาหุ้น STECH ก็ rebound ขึ้นไปเหมือนกัน แท่งเทียนสุดท้ายก็ปิดในลักษณะเกือบๆจะเป็น hammer แรงซื้อกับแรงขายเท่ากัน แท่งเทียนทิ้งไส้ลงมา การเทรดหุ้น STECH หรือจะลงทุน ก็กลับไปดูที่ Time Frame Week ครับ ราคาหุ้นปัจจุบัน สองบาทแปด สตางค์ ก็อยู่กึ่งกลางของกรอบ sideway แท่งเทียนสุดท้ายของ Time Frame Week นี่ไม่ค่อยสวยครับ เพราะว่าปิดเป็นแท่งแดง ถ้าจะเทรดหรือลงทุน ถ้าจะให้ปลอดภัยที่สุดก็มารอรับซื้อ Buy on Dip ที่ประมาณ หนึ่งบาทเก้าสิบสาม สตางค์ แต่ก็ไม่รู้ว่าหุ้นจะลงมาให้เก็บหรือเปล่า ถ้าหุ้นไม่ลงมาให้เก็บ ลักษณะทิศทางของหุ้นก็จะเป็น sideway ในกรอบ ขึ้นขึ้นลงลงสวิงขึ้นสวิงลง ทำแบบนี้มาตลอด หนึ่ง ปีครับ ราคาหุ้นก็ทำลักษณะยก low ขึ้นไป จากจุดนี้ครับ low ต่ำสุด ขึ้นมาตรงนี้ สร้างฐานอยู่ก็ไม่ได้หลุด low ราคาบริเวณ สอง บาท ตอนนี้ก็กำลังจะยก low ขึ้นไป รอเก็บบริเวณ สอง บาทเนี่ยก็ค่อนข้างจะปลอดภัยครับ แต่ถ้าหุ้นทำราคาลงมาต่ำถึงบาทเก้าสิบห้าก็ยิ่งดี แต่อย่าให้หลุด หนึ่งบาทเก้าสิบสาม ถ้าหลุดแล้วก็ถือว่าเป็นการทำนิวโล หาแนวรับไม่ได้ หลุดแล้วก็มักจะร่วงต่อค่อนข้างอันตรายครับ ถ้าหลุดแล้วต้องรีบ stop loss ในกรณีที่ไม่หลุด ราคาปัจจุบันก็ใกล้จะถึงแนวต้าน แนวต้านแรก สองบาทสิบสอง สตางค์ ก็รอดู เปิดมาเช้าวันจันทร์เนี่ย ถ้าราคาหุ้นดีดขึ้นไป ก็เป็นการซื้อที่ breakout ก็มีโอกาสที่จะทะลุ สองบาทสิบหก ขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่าแนวต้านถี่ยิบ ถ้าผ่านต้าน สาม แนวนี้ขึ้นไปได้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบ สองบาทสามสิบสอง อีกครั้งหนึ่ง ยังไงก็คอยลุ้น งบไตรมาสที่สอง ถ้าออกมาดี สองบาทสามสิบสอง นี่ก็น่าจะไม่เหลือบากกว่าแรง แต่ถ้าเกิดงบออกมาไม่ดี ก็อย่าให้หลุดหนึ่งบาทเก้าสิบห้า หนึ่งบาทเก้าสิบสาม ก็แล้วกันนะครับ แผนเทรดก็ง่ายๆ หุ้น STECH ก็มีคนเล่นเยอะอยู่ แต่ปันผลน้อยไปนิดนึง แค่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สาย วี ไอ ก็คงไม่ปรารถนาที่จะมาเล่นหุ้น STECH แต่ถ้าเศรษฐกิจดี ราคาหุ้นอาจจะสูงขึ้น STECH ผลิตจำหน่ายผลิตภัณฑ์คอนกรีตอัดแรงชั้นนำของประเทศ ก็อยู่ในกลุ่มของอสังหา ก็ต้องพึ่งพิงในเรื่องของการรับเหมา ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี การก่อสร้างก็น้อย หุ้นก็จะทำกรอบ sideway อยู่เนี่ยแหละครับ ยังไงก็เก็บราคาต่ำๆ ปลอดภัยที่สุดครับ ทำการบ้านกันต่อไป วันนี้วันอาทิตย์ ไม่มีหุ้นจะให้ลุ้น เพราะตลาดปิด แต่บางคนก็ชอบหวย วันนี้หวยออก ใครชอบก็เชิญตามสะดวกครับ ก็ขอให้โชคดีทุกคน สวัสดีครับ